สวัสดีครับพบกับช่องหนองคายดินด่วนครับ วันนี้ก็เป็นวันทำงานอีกวันหนึ่ง ซึ่งร้อนมากๆร้อนแท้ร้อนว่ากับพี่น้อง มื้อนี้รถหลายครับ รถหลายทีมงานครับ พ้นขนดิน เทพบุตรจอมแจ้ง โอ้ หลายครับ มาวิ่งงานอยู่กลางโคกกลางป่าครับ บรรยากาศสุดยอด สุดยอดของความร้อน เบิ้งครับพาไปเบิ้งการทำงาน พาไปเบิ้งการทำงานของ Caterpillar 318 D Caterpillar 318 D2L แมวปีศาจครับ สาลูกนี่ก็มาขุดตั้งแต่เมื่อวานครับ เมื่อวานมีปัญหานิดหน่อยครับเจอดินแข็งเจอแม่ลัง สายแตก เสียเวลาไปครึ่งมือครับเปลี่ยนสาย เมื่อนี้ก็กลับมาทำงานได้ปกติละ เร็วครับเร็วครับแมคโครตัวนี้ เร็วหลาย แมคโครสภาพ6 ปีครับ บ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยปานใด กำลังพอดีใช้งานครับ สำหรับงานขุดดิน นี่ก็ งานขนดินครับ งานบ่หลายหรอกครับมื้อนี้ประมาณ200เที่ยว แต่รถดำหลาย หลายคักหลายว่า ครับผม ฝากกดติดตามช่องหนองคายดินด่วน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป มีคลิปอย่างเด็ดๆก็จะลงให้เบิ่งครับ สวัสดีครับ